บ่เจอ บ่เจอแต่ รอคาโป้ได้ไหมล่ะ คุยกันก่อนได้ไหมล่ะ เข้ามาก็จะเอาแต่เพลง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  คนที่มันร้องมาทั้งคืนมันเสียงแหบนะ <laughs> อยาก เป็นนักร้องกับสิร้องเพลงตัว สิแม่ไรสดมักเมียเมียเขาแดงแดง <laughs> โอ้โหไม่ใช่เหรอ อันนี้คือแสงมันเยอะจนสันจมูกไม่มีจนคิ้วไม่มีแล้วตอนนี้ เอาเธอได้บอเอาได้ครับ ถ้ามักผู้เบาซ้ำหน่อยก็เลี่ยนเชิญครับผม บ่ได้หยอกบอกจากใจ ว่ามักเอื้อยหลายและถืกใจแต่เจ้า ผู้เบาไผนี่รอคัก ผัวเจ้านั่นแหละ <laughs> คนที่หล่อขนาดนี้ ยังไม่มีเมียเป็นตัวเป็นตนนะครับผม <laughs> ดังไปใส่ ดังถืกแสงหันข้างได้อยู่หันข้างหน้าเสียเบิดเลย <laughs> เดี๋ยวจะไปเสริมก่อนไปเสริมดังก่อน เอาอีกจักสามแทงเนาะเดี๋ยวสิพอดี วันนี้สาวละคามหนาวเนาะหรือหนูหนาวคนเดียวบอเด้ ปกติดี ขอเพลงคนมีประวัติค่ะ ประวัติแบบไหนอาชญากรไหมหรือว่า เสริมจมูกดีไหมทุกคน จักสามแทงเนาะ แล้วก็ ตอนนี้ตามันสองสั้นเอาอีกจัก สี่สั้นเนาะแล้วก็ ไปปลูกคิ้วสักคิ้วปลูกผม ปลูกหนวดปลูก จอนกับเง่าแล้วว่าเป็นหยังจอนบ่ปลูก ปลูกขนหูปลูกขนดัง หรือว่าจังใดดีเอาแบบใดดี นี่ก็ นี่ก็อยากหล่อเนาะโอ้ยแสงเยอะไปเอาลง เอาลงทางใดฮึหมุนทางใดมันก็ขึ้นเออ คันปิดก็สิมืดโพด ตอนนี้คิ้วถึกแสงเนี่ยถ้าเบิ่งไกลๆมันก็เข้มอยู่แต่แบบไปไกลๆมันหายเบิดเด้ หล่อพอแล้ว เอาอยากสักคิ้วเพิ่มอีกห้าคิ้วแล้วก็ให้มันยาวมาจนถึงเนี่ย แบบ feel แบบ ตอนนี้ตาสองชั้นแล้ว แบบไม่ได้ทำแต่ถ้า ไม่ได้นอนบางครั้งมันก็สามชั้นสี่ชั้นนะ แต่จมูกเนี่ยจะไปทำอยู่ สักสามแท่งสี่แท่งสี่แท่ง เรียงกัน กระดูกหลังหูไม่มีเพราะหูมันหนีบกัน คือสิบ่เห็นวะ หรืออยู่นี่วะ บ่มี เปิดเบิ่งในถุงไป
เปิดเบิ่งเหรอ
เอาลงมาเบิ่งถุงสีดำอะ ที่อยู่หน้าโทรทัศน์อะ เจ้าสิได้ฟังบ่ละเพลง <laughs> อยู่ไส ทุกคนคาโป้หายอีกแล้ว เอ่อต้องการคาโป้ สิบอัน ไปใส่ เหมือนจะเจอนะ ทุกคนอยู่นี่ก่อนได้ไหม แป๊บหนึ่งจำคอหาคาโป้ก่อน ทุกคนอยู่นี่นะ เดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟัง ห้ามไปไหนนะ กลับมาให้เท่าเดิม โอเคไหม จะเปิดเพลงให้ฟัง โอเค ฟังเพลงที่ชอบในตอนนี้ แล้วก็ไปโรงเรียน ย่านลุกขึ้นแล้ว โทรศัพท์ตก